อย่ารีบอย่ารีบ
นี่มันลงเนินนะ
ครับ เดี๋ยวผม แฟนวิดีโอสักนิด ครับครับ
บ้านมาต้อนรับ
ครับครับครับ ครับแนะนำตัวนิดนึง
ครับเจอวันครับเจอวันอยู่ภูเก็ตครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อกับผม
เจ้าปันลุงเจ้าปันลุงเจอวัน
อ๋อ โยกับไม้กับตะวันก่อนไหมนะ
<laughs> มัน
นี่ผมอีกคนดิ
แกเลยมา
ครับผมครับครับครับ ลองเช็ดหน่อยนะครับเช็ดหน่อยใครที่นั่นก็ลงรถก็ได้ไปดูหาดไปดูหาด ครับครับ
มันมีชื่อไหมในหาดนี้ขนาดเวลาเวียนเวลาอะไรนี่ต้องเวลาอีเลี้ยวกลับนี่คือต้อง
หาดในหานนะครับหาดในหานยามเช้านะครับ ครับ
น้ำขึ้นน้ำขึ้น
ลงวัดตัวน้ำ
มาแล้วมาแล้ว ถ่ายเดินพ้นเดินพ้นทีละคนไป
ในหานนะครับ
ไปแล้วแล้วพวกเราเดินตามหลัง
สมาชิกนะครับ นั่งจัง ส่องจังส่องจัง ครับ
ให้คุณว่ายน้ำไปด้วยเดี๋ยวไปดู ว่าดำๆเนี่ย
เอา
สวัสดีครับ เราจากหาดใหญ่นะทีมสวอาวุโสโอเค วันนี้เรามาปั่นอยู่ที่ภูเก็ต ตอนนี้เราอยู่ที่หาดในหานนะ เดี๋ยวเราจะให้เจ้าของพื้นที่เป็นคนแนะนำสถานที่เที่ยวนะครับ เชิญพบกับคุณพี่ได้เลยครับ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ลุงตุ่มครับผม <laughs> ยินดีต้อนรับสมาชิกนักปั่นจากจังหวัดสงขลานะครับ สถานที่นี้ที่ผมนำมาในเป็นสถานที่แรกของทริปของ เพื่อนๆพี่ๆนักปั่นจากสงขลานะครับ เรียกว่า บึงหนองหาน ซึ่งบึงหนองหานจะอยู่ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจังหวัดภูเก็ตนะครับ สถานที่แห่งนี้เป็นสวนสาธารณะนะครับล้อมรอบไปด้วย บึงน้ำซึ่งเป็นบึง น้ำเค็มนะครับแล้วก็ทางด้านหน้าของผมทางด้านขวามือของผมหรือทางซ้ายของท่านนั่นก็คือหาดในหานซึ่งเราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมนะครับมีความยินดีที่ได้ต้อนรับนักปั่นจากจังหวัดสงขลาพานำเที่ยวอาจจะไม่ได้ทั่วรอบเกาะ ทั้งหมดนะครับแต่ก็จะพยายามพาไปในสถานที่ที่คิดว่าสวยที่สุดนะครับของวันนี้แล้วก็ใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่านะครับเราจะไปที่ไหนบ้างเดี๋ยวค่อยตามไปชมใน
ไฮไลท์
ข้างหน้านะครับและเจอกันครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับ เออ
เดี๋ยวเห็นรถจอดจักรยานจอดข้างทาง
ไก่ทอดนะครับไก่ทอด ผมไม่ได้ดูชื่อทีชื่ออะไรในไก่ทอดนี้
ค่ะ
ร้านอะไร
ก่อนจ้าร้านไก่ทอดดาลีลาจ้า
อ๋อครับครับผมบังดอนนะครับบังดอนหาดใหญ่นะครับบังดอนหาดใหญ่แล้วบังดอนพาเที่ยวนะครับ ของกินเยอะแยะเลยนะครับครับ ครับผมครับครับครับ เอาไปเราที่นั่งมีไหมล่ะนะ
ค่ะมีค่ะข้างบนนั่งได้จ้ะ
อ่า
115 บาทจ้ะ
ครับครับโอเค ครับ ได้กินข้าวยำน้ำบูดู ข้าวยำน้ำบูดูภูเก็ตนะครับ คงอิ่มอกอิ่มใจ แล้วนะครับ อย่าอิ่มมากนะครับอย่าอิ่มมากเดี๋ยวหน้าท้องจะขึ้น นะครับรู้สึกว่าหน้าท้องจะหนาๆนี่พวกเรานี่ บอกที่ร้านอะไร ร้านอะไร
ร้าน
เติมน้ำจุ๊บแล้วยังไม่พอ
ตรงนี้ เป็นคน เป็นร้านของคนพัทลุง
อ๋อ
นะคะ
อ๋อ
แล้วก็ผู้อำนวยการท่านผอ ที่จัด จำ
คาเฟ่เดย์
คาเฟ่เดย์ค่ะ
อ๋อกาแฟเดย์
ท่านจะชอบมาทานที่นี่
อ๋ออ๋อ
ท่านจะชอบมาเปิดหม้อท่านบอกว่า
อ๋อ รู้สึกว่าหม้อจัง
หม้อเยอะค่ะกับข้าวอร่อยเป็นของคนพัทลุงนะคะอาหารพื้นบ้านของเราจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะไป
หม้อเยอะเลยหม้อเยอะเลยอ่า อ่าอ่า ว่า
วัดฉลองเราจะไปกราบสักการะหลวงพ่อแช่มนะคะถ้ามาภูเก็ตแล้วต้องไม่พลาดนะคะ
ครับ ครับครับครับ
เดี๋ยววัดฉลองจากนี้ไปประมาณ2 กิโลค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันช่วงัต่อไปนะคะ
ครับครับ คร บโอเคครับครับผม
บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ
โอเค